เพื่อนๆทราบไหมครับว่าเคล็ดลับในการเริ่มต้นสะสมงานศิลปะนั้นคืออะไรวันนี้เต้ Artman จะอธิบายให้ฟังครับหลายคนที่ผมเห็นนะครับไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการเก็บงานศิลปะนะครับเก็บงานสเปะสปะไปหมดนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็ต้องลาจากวงการไปนะครับเพียงเพราะว่าเขาไม่เข้าใจหลักการที่อยู่ในคลิปนี้นี่เองนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูให้จบนะครับเพราะว่าสามารถนำไปใช้กับ art toy ได้เช่นกันนะครับเริ่มแรกเลยนะครับเราต้องเข้าใจว่าในการเก็บงานศิลปะเนี่ยมันสามารถแบ่งได้ออกเป็นสองสายใหญ่ๆนะครับสายแรกนะครับก็คือสายเก็บสะสมหรือว่าสาย collecting นะครับนักสะสมที่อยู่ในสายนี้เนี่ยมักจะเกิดจากความชอบนะครับแล้วก็ความเข้าใจในศิลปะนะครับแถมยังมีวิสัยทัศน์ที่มองว่าผลงานที่เขากำลังจะเก็บเนี่ยมันมีคุณูปการนะครับมีคุณค่าทางศิลปะวัฒนธรรมที่เขาอยากจะให้ลูกหลานเนี่ยได้มาเห็นนะครับเขาเลยมักจะสนับสนุนผลงานนะครับเพื่อให้ศิลปินเนี่ยสามารถทำงานต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆเลยนะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับก็จะพบว่านักสะสมประเภทนี้นะครับจะรักและก็หวงงานของเขามากๆนะครับถ้าเกิดใครสนใจอยากจะซื้องานจากนักสะสมเหล่านี้เนี่ยก็ต้องตื้อกันหน่อยนะครับสายที่สองนะครับสายขายหรือว่าสาย trading หรือ flipping นะครับนักสะสมประเภทนี้นะครับจะเน้นการซื้อมาขายไปอย่างรวดเร็วเพื่อสร้างกำไรนะครับโดยที่พวกเขาเนี่ยมักจะไม่ค่อยถืองานไว้กับตัวนานนักนะครับทั้งสองประเภทนี้นะครับไม่มีอะไรดีกว่าอะไรนะครับแล้วก็ในวงการศิลปะเนี่ยก็ต้องการนักสะสมทั้งสองประเภทนี้เพื่อให้วงการศิลปะสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้นั่นเองนะครับการเข้าใจว่าตัวเองอยากจะไปสายไหนเนี่ยนะครับก็จะช่วยทำให้การเก็บงานเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับและการตัดสินใจซื้อแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีความเฉียบคมมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าในทั้งสองสายเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยมันต้องการ skill set หรือทักษะที่แตกต่างกันมากๆเลยนะครับอย่างสาย collecting เนี่ยนะครับก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับศิลปะนะครับรู้จักกับตัวศิลปินในเชิงลึกขึ้นมาหน่อยนะครับในขณะที่สายขายเนี่ยต้องมีความเข้าใจในกลไกตลาดการค้าขายงานศิลปะนะครับรวมถึงรู้ว่าจะซื้อเมื่อไหร่จะขายที่ไหนจะขายกับใครนะครับเพื่อสร้างผลกำไรสูงสุดนั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครยังไม่ค้นพบตัวเองว่าอยากจะไปสายไหนเนี่ยก็ยังไม่ต้องรีบไปกดดันตัวเองนะครับค่อยๆค้นหาตัวเองไปนะครับจากกิจกรรมต่างๆในโลกศิลปะนะครับไม่ว่าจะเป็นการชมนิทรรศการนะครับหรือว่าการติดตามช่องทางข่าวสารเกี่ยวกับศิลปะโดยเฉพาะเต้ Artman เนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับหลังจากที่รู้สายของตัวเองแล้วนะครับก็ทำความเข้าใจกับสี่เสาหลักแห่งการสะสมงานศิลปะนะครับซึ่งคืออะไรนั้นติดตามได้ในคลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ